สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ โตโยต้า ชินนนท์และ Toyota Corolla Altis GR Sport คันนี้ครับ สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับน้องอี้ครับครับน้องอี้วันนี้พี่ต๊อบจะพาน้องอี้มาสัมผัสตัว Corolla Altis GR Sport ตัวนี้ก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านท้ายนะครับมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมกับ ชุดช่วงล่างนะครับที่ปรับจูนโช้คอัพใหม่นะครับแล้วก็ให้มีความหนึบมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ครับภายในตัว Corolla Altis GR Sport นะครับจุดเด่นของเขาก็จะเป็นตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับพร้อมกับ สัญลักษณ์ GR Sport นะครับจะมีตัวปุ่ม Push Start นะครับก็จะมีโลโก้ของ GR Sport เช่นเดียวกันครับก็เดี๋ยวพี่ต๊อบจะพาทดลองขับตอนนี้กันเลยครับ จุดเด่นที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัว Toyota Safety Sense นะครับความปลอดภัยชั้นสูงสุดก็จะมีระบบเตือนออกนอกเลนระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับระบบควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลนระบบเตือนก่อนการชนระบบ Auto High Beam นะครับหรือระบบควบคุมไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับเป็นยังไงบ้างครับที่ได้สัมผัสและทดลองขับ Corolla Altis GR Sport คันนี้แล้ว
บอกเลยครับพี่ต๊อปคือผมชอบมากๆเลยครับคือรู้สึกดีมากๆตั้งแต่ดีไซน์ด้านนอกนะครับที่ให้ความเป็นสปอร์ตแล้วก็การขับขี่นี่คือสะดวกสบายมากครับผม
ครับ
ผมรู้สึกว่าช่วงล่างนะครับมีความนุ่มนวลเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ท่านใดที่อยากทดลองขับนะครับทางโตโยต้าชินนท์อุดรธานีจำกัดนะครับมีรถทดลองขับไว้คอยบริการลูกค้าทุกวันนะครับเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับมีที่ปรึกษาการขายนะครับไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต๊อบมากนะครับที่ได้พามาสัมผัสทดลองขับนะครับ Altis GR Sport คันนี้ครับผม
ครับยินดีเลยครับ ก็วันนี้ผมและน้องอี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ